นายแพทย์วุฒิไกร เปาวนานะครับ เป็นอายุรแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลวัฒนา ถ้าความเชื่อของคนเราบางคนอาจจะคิดว่าต้องอ้วนไขมันถึงสูง อันนี้ไม่ใช่ไม่บางทีไม่เกี่ยวกันเลยนะ คนผอมบางทีก็ไอตัวไขมันในเลือดเนี่ยสูงได้ เพราะว่าตัวไขมันเองจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมันสร้างมาจากภายในร่างกายของเราเอง บางคนก็อาหารการกินก็กินปกติ ไม่ได้กินของมันของทอดอะไร แต่ระดับไขมันมันก็สูงขึ้นมาได้ เพราะว่าร่างกายภายในของเราสร้างขึ้นมาเอง โดยโดยสร้างขึ้นมาจากตับ บางทีจะเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ พ่อแม่มีไขมันในเลือดสูงเนี่ย บางคนผอมๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะมีไขมันในเลือดสูงได้ ซึ่งไขมันเองเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นไขมันคอเลสเตอรอล ไขมันไตรกลีเซอไรด์นะ ไขมัน เอช ดี แอล นี่เป็นไขมันตัวดี ไขมันตัวร้ายคือ แอล ดี แอล อันนี้เราต้องเจาะเลือดเราก็จะรู้ว่าไขมันเราตัวดีเป็นยังไง สูงแค่ไหน ไขมันตัวร้ายเท่าไหร่ อันนี้บางทีอาจจะต้องเจาะเลือดดูนิดนึง ไขมันในเลือดสูงเราก็นี่แหละคุมอาหารลดอาหารที่มีแคลอรี่สูง ลดอาหารที่มีของมันของทอด ลดอาหารมันลง แล้วก็ออกกำลังกาย ถ้าเราคุมอาหารดีๆ ออกกำลังกายดีๆ ไขมันก็จะลดลงมาได้ แต่ทีนี้คุมอาหารออกกำลังกายเต็มที่บางคนมันก็อาจจะลดลงมา แต่มันอาจจะยังไม่ปกติ เราจะรู้ได้ไง แล้วก็ บางทีอาจจะต้องมาพบหมอแล้วก็เจาะเลือดดูนิดนึง ในคนไข้บางคนที่ทำเต็มที่แล้วคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเต็มที่แล้วบางบางทีมันไขมันก็ยังสูงตลอดก็มีนะ เพราะว่ามันเป็นจากตัวกรรมพันธุ์ของเขาเอง คนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะต้อง ใช้ยาลดระดับไขมันในเลือด เพื่อป้องกันไม่ให้ไขมันมันไปอุดตันหลอดเลือด ถ้าไขมันไปอุดตันหลอดเลือดนานๆ ก็ทำให้เกิดหลอดเลือดตีบ หลอดเลือดอุดตัน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หรือเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันได้ ส่วนใหญ่แล้ว คุมอาหารออกกำลังกายเต็มที่บางทีมันจะลดได้ประมาณ ห้าสิบ นะ ระดับไขมันนะ เอาจริงๆแล้วบางคนเนี่ยลดได้เต็มที่อาจจะลดได้ไม่ถึงร้อยอ่ะ แต่ทีนี้ถ้าไขมันตัวเริ่มต้นของเขาเจาะมามัน สามร้อยกว่าหรือสี่ร้อยอย่างเงี้ย ถึงมันจะคุมอาหารเต็มที่แล้วอาจจะลดลงมาสักห้าสิบหรือร้อยอย่างเงี้ย มันก็ยังสูงอยู่ ต้องดูค่าไขมันเริ่มต้นว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าไขมันเริ่มต้นมันไม่สูงมาก สองร้อยกว่านิดๆอย่างเงี้ย เราคุมอาหารก็มันก็ลดมาสักห้าสิบอย่างเงี้ย มันก็น้อยกว่าสองร้อยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคอเลสเตอรอลถ้าน้อยกว่าสองร้อยก็ถือว่าปกติ อย่างนี้ก็ไม่ต้องกินยา ไขมันในเลือดสูงนี่ตัวหลักที่ตัวร้ายเลยก็คือหัวใจนะ มันจะมีผลกับเส้นเลือดหัวใจได้นะ ถ้าปล่อยให้สูงนานๆนี่ก็หลอดเลือดหัวใจตีบ ก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน อันนี้ก็ บางคนก็อาจจะถึงขั้นหัวใจวายเฉียบพลันเสียชีวิตกระทันหันได้